สวัสดีครับ ผมแบงค์จากเพจเบย์บาร์แซงค์นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามของเพื่อนหลาย ๆ คนที่ทักเข้ามานะครับ ว่า Demo คืออะไร อธิบายเป็นภาษาทางการก็คือ Demo ก็คือปลาครับผม
นั่นมันนีโม่
เอาไม่ใช่นะ Demo ก็คือ รถทดลองขับนะครับ ของทางศูนย์ครับ ซึ่ง เมื่อถึงเวลาที่เขากำหนด รถพวกนี้จะถูกขายครับ ถูกขาย แล้วกฎของมันก็คือ ระยะเวลาครับต้องได้นะครับ เลขไมล์ต้องได้ตามที่บริษัทกำหนด พอเอามาขายแล้วยังไงต่อ ก็จะมีแคมเปญพิเศษนะครับ add เข้ามาในส่วนตัวรถ Demo นี้ ทุกอย่างที่ลูกค้าได้ไปก็คือแคมเปญเหมือนรถใหม่บวกแคมเปญพิเศษ แล้วจดทะเบียนเป็นชื่อลูกค้าคนแรกครับผม ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเหมือนรถใหม่เลยครับ และซึ่งรถ Demo เนี่ยครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ นานๆจะหลุดมาสักคันหนึ่งถ้าลูกค้าท่านใด อยากได้รถมือหนึ่งที่เป็นราคาพิเศษเนี่ยครับก็แนะนำเป็นรถ Demo นะครับ หรือถ้าพี่ๆท่านใดมีคำถามข้อสงสัยถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจเบย์บาร์แซงค์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ